สวัสดีครับ อยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทางเราจะมาแนะนำวิธีการแลกคะแนน ทรูพ้อยท์ เป็นเงินเข้า ทรู วอเล็ต นะครับ เป็นการแลกแบบใหม่ที่ให้ให้นะครับ ไปยากนะครับ ไปดูกันครับ ถ้าเรามีคะแนน ทรูพ้อย อยู่แล้วนะครับ เราก็ แลกเป็นเงินเข้า ทรู วอเล็ต นะครับ โดยการ กดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันห้าห้า สี่เหลี่ยมนะครับ กดแค่นี้นะครับ จากนั้นก็ทำการโทรออกนะครับ ด้วย True นะครับ ด้วย ซิม True ที่ลงทะเบียนไว้ กับ ทรู Wallet นะครับ โอเคนะครับ ขึ้นแบบนี้ก็ให้ทำการ กดหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่งนะครับ เพราะเขาเขียนว่ายืนยันกดหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราทำการกดเลือกนะครับ ใช้ หนึ่งร้อย ทรูพ้อย แลกเป็น สิบ บาทนะครับ สามร้อย ทรูพ้อย แลก สามสิบ บาทนะครับ ห้าร้อย ทรูพ้อย แลก ห้าสิบ บาทนะครับ และก็ ห้าสิบ ทรูพ้อย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองแลก ห้าสิบ ทรูพ้อย ห้า บาทเข้า ทรู Wallet นะครับ โดยการ กด สี่ นะครับ เพราะอยู่ที่ เมนูที่ สี่ นะครับ จากนั้นกดส่งนะครับ ใช้ ห้าสิบ ทรูพ้อย แลกเป็นเงิน ห้า บาทเข้า ทรู Wallet นะครับ กรุณากรุณารอรับข้อความนะครับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการทำรายการนะครับ โอเค นะ เดี๋ยวรอ ข้อความยืนยันนะครับ ข้อความมาแล้วนะครับ โอเคจ้า คุณใช้ ห้าสิบ ทรูพ้อย แลกรับเงินสดเข้า True Money Wallet นะครับ ห้า คะแนนนะครับ ห้า บาทนะครับ คะแนนคงเหลือนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ทรูพ้อย นะครับ โอเคนะครับ อันนี้มาทดลองแลกให้ดูนะครับ อ่า จริงๆแล้วคะแนนผมมีเยอะนะครับ ผมสามารถแลกเป็น อ่า ห้าสิบ บาท สามสิบ บาทอะไรก็ได้นะครับ แต่วันนี้มาทดลองแลกแบบ ห้า บาทนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ ขอบคุณครับ